สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีนะครับมาพบกับหัวในตำนานที่หายากที่สุดเข้ามาแล้วนะครับนี่คือ FUSO 527 หรือไอหลงนะครับ ไล่ดูกันเลยนะครับต้องบอกว่า นานๆจะมีรุ่นนี้เข้ามาสักทีนะครับหลายๆคนถามนะครับเพราะว่าร้านเราก็จะได้มาแต่ละตัวต้องสภาพดีเยี่ยมเท่านั้นนะครับนี่คือหนึ่งในตองอูนะครับ สวยครบถ้วนทุกรูปแบบทุกอย่างเลยนะครับอยู่ในคันนี้เลยนะครับ ประตูนิ่มมากนะครับเดิมๆแท้ๆนะครับภายในสภาพครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะครับผม นี่ครับแผงประตูข้างนะครับครบถ้วนทั้งสองฝั่งนะครับ ภายในคอนโซลนะครับพวงมาลัยเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ยินดีนำเสนอสุดๆนะครับสำหรับหัวนี้นะครับ สายสะสมรถคลาสสิกไม่ควรพลาดนะครับ นี่ครับ แผ่นบุผนัง ครบถ้วนครับเบาะไม่มีขาดนะครับ ลองปิดประตูให้หน่อยครับนายช่าง นี่ครับกรึบเลยนะครับอีกฝั่งเอาโชว์หน่อย นี่ครับโชว์อีกฝั่งหน่อยนะครับ จัดไปครับ ปิดเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าเดิมแท้แน่นอนรับประกันนะครับขอดูภายในฝั่งนี้หน่อยครับ นี่ครับครบถ้วนครับ สำหรับเซียงกงสระบุรีนะครับเราขายแต่หัวเก๋งคัดเกรดนะครับคุณภาพสูงนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานนะครับใช้งานเปลี่ยนทั้งทีนะครับใช้งานได้ยาวนานกว่าใครนะครับ สำหรับ สาวกมิตซูบิชิ527 เข้ามาแล้วนะครับพลาดไม่ได้นะครับ นี่ครับกระจกเดิมๆนะครับ โอเคเราพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับสินค้าจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ